สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
BUC เสื้อผ้ามือสองค่ะ นางค่ะ
มิ้นค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดชุดนอนสลิปซับในนะคะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อต เอส พี ค่ะ สี่สิบห้า โล ราคา ห้าพันห้าร้อย บาท จำนวนตัวนะคะเราประมาณการอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย ตัวนะคะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ สิบสอง บาทนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะสวัสดีลูกค้าอีกครั้งนะคะได้มีโอกาสมารีวิวอีกแล้วนะคะอ่ะมาดูกันนะคะกระสอบนี้นะคะป้ายห้อยมาเลยพี่นางค่ะ
ค่ะ จ๋า อันไหนคะ
ป้ายห้อยมาเลยป้าด
ปา ด ปลายก็มา
มาเลยค่ะ
สีก็มา ลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าสวัสดีช่วงบ่ายด้วยค่ะ ลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยลูกค้าจ๋าอย่าเพิ่งไปไหนเด้ออยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นชุดนอนไม่ได้นอนค่ะ ลูกค้าจ๋าเพราะว่าใส่แล้วดูซีรีส์
โอ้ดูซีรีส์
ใส่แล้วดูซีรีส์นะลูกค้าจ๋า
โอ้ย
ในหนึ่งกระสอบมีหมดเลยนะมีทั้งแบบเสื้อคลุม
อ่ะ ค่ะ ค่ะ
มีทั้งแบบชุดนอนตัวยาว
อุ้ยพี่นางอันนี้อันนี้หนูจับเซตได้ไหม
อันไหนคะโอ้ยได้
เป็นเป็นแบบว่าชุดนอนด้วยแล้วก็มีเสื้อคลุมข้างนอกด้วยจับแมทจับเชเอา
ได้ค่ะ ได้ค่ะ จับแมทจับเซตได้นะคะ ลูกค้าจ๋า
ภาษาไทยบอกของแข็งแรง
ภาษาไทยบอกแข็งแรง อ่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำลูกค้าจ๋าต้นทุนต่อตัว สิบสอง บาท สิบสองบาทสวยๆยั่วๆแบบนี้
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าหนูขออนุญาตได้ไหม
แมทได้ไหม แมทได้ไหม
ได้
อุ้ย
ขออนุญาตได้ไหม ลูกค้าจ๋าประมาณการแบบนี้เด้อลูกค้าจ๋าเหมาะมากกับช่วงหน้านี้ลูกค้าจ๋าเหมาะมากกับช่วงซัมเมอร์นี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะว่าเขาเป็นเนื้อผ้าบางเบาเขาเป็นเนื้อผ้าสลิป
ใช่ค่ะ
เนื้อผ้าซับในเนื้อผ้าซาตินนะคะ ลูกค้าจ๋าเขามีคล้ามาในนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะคะมาในนี้เลยค่ะลูกค้าค่ะแต่เราไม่การันตีนะคะว่าแต่ละแต่ละกระสอบนะคะจะมีเสื้อคลุมมาเยอะ
ค่ะ จ้า ค่ะ จ้า
หรือว่าจะเป็นชุดนอนมาเยอะหรือว่าจะเป็นแนวซับในมาเยอะนะคะแต่ว่าถ้ารับกระสอบนี้ได้ตามรีวิวทุกตัวแน่นอนค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าแขนสั้นมีมาสายเดียวมีมานะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นแบบแขนยาวมีมา
มีมาค่ะ
ลูกค้าจ๋าทั้งนี้ทั้งนั้นเราประมาณการต้นทุน สิบสอง บาทนะคะลูกค้าจ๋าลูกค้าสามารถนำไปทำราคาขายได้เลยนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะลูกค้าคะหรือว่าอยากจะจับเซตนะคะลูกค้าคะเป็นแบบว่าชุดนอนด้วยแล้วก็เป็นเสื้อคลุมด้วย
ค่ะ ค่ะ จ้ะ
จากต้นทุนสิบสองบาท
ค่ะ
ลูกค้าขาสามารถขายแบบว่าหลักร้อยได้เลย
ได้ค่ะ
ร้อยห้าสิบได้ร้อยเก้าเก้าได้สองร้อยได้นะคะแล้วแต่ตลาดเลยนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับตลาดนะคะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าเป็นเสื้อคลุมสวยๆแบบนี้ ลูกค้าจ๋าอันนี้ใส่คลุมเวลาเราไปทะเลเราใส่คลุมชุดว่ายน้ำได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้นะลูกค้าจ๋าใส่คลุมแบบว่าบางท่านใส่แบบเขาเรียกอะไรนะกางเกงยีนขาสั้นหรือสายเดี่ยวหรือเกาะอกนะเราก็ใส่ตัวนี้คลุมได้นะคะ
ได้ค่ะลูกค้าค่ะ ได้ค่ะ
ลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
อ่ะแนะนำนะคะ ลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นชุดนอนงานญี่ปุ่นของเราลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์มีคละมา อยู่ประมาณไซส์ M ไซส์ L นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะอ่ะ แนะนำเลยสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ขายชุดนอนอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ จ้ะ
แนะนำให้เอาไปค้าไปเสริมกันค่ะลูกค้าค่ะจะได้แบบว่าอัพทำราคาขึ้นด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าแบบว่าลูกค้าขายออนไลน์อยู่แล้วขายชุดนอนแนวเนียนี้อยู่แล้วนะคะจับเซตคู่ได้เลยค่ะลูกค้าค่ะ
ค่ะ จ้ะ ได้เลยค่ะ
พื้นที่การขายก็แบบว่าหลากหลายด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ขายได้ทั้งตลาดนัดนะคะหรือว่าเป็นกลุ่มออนไลน์นะคะหรือว่าใน Shopee Lazada ก็สามารถลงขายได้เลยนะคะ
จ้ะ ได้ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าเป็นชุดนอนที่แบบว่าใส่สบายเนื้อผ้าบางเบาลูกค้าจ๋าเหมาะมากนะกับช่วงซัมเมอร์นี้เหมาะมากกับอากาศแบบนี้ลูกค้าจ๋าเป็นอีกหมวดที่แนะนำใครที่ขายแบบว่า
ค่ะ
sport bra อยู่แล้วยกทรงอยู่แล้วสเตย์อยู่แล้วลูกค้าจ๋าแนะนำหมวดนี้เพิ่มเติมได้เป็นชุดนอนนะคะลูกค้าจ๋าชุดนอนสลิปชุดนอนซับในนะคะในหนึ่งกระสอบมีคละมาเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นสินค้าคัดเกรด A ของทางบริษัทบัคด้วยนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าคะแต่อาจจะมีเปอร์เซ็นต์เสียหายนะคะ
จ้ะ
ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขาดเปื้อนดำมีเจอนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะ
เอ่ออาจบางตัวถ้ามีเป็นยางยืดเนาะอาจจะมีเจอยางแตกนะคะ
จ้ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าเปอร์เซ็นต์เสียหายอาจมีเจอนะคะ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนอย่างที่แจ้งค่ะเปื้อนดำมีเจอนะคะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าแต่หนูว่าคุ้มนะต้นทุนสิบสองบาทในหนึ่งกระสอบลูกค้าคัดแยกค่ะลูกค้าคัดแยกออกมาสามารถทำราคาขายได้เลยเป็นเสื้อคลุมขายอีกราคาจ้ะเป็นชุดนอนลูกค้าจ๋าก็ขายอีกราคาเป็นคล้ายๆกับอาซับในก็ขายอีกหนึ่งราคานะคะลูกค้าจ๋าเพราะฉะนั้นในหนึ่งกระสอบนี้ลูกค้าสามารถไปคัดแยกทำราคาขายได้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าค่ะแนะนำเลยนะคะ ใส่สบายนะคะ
ค่ะ
ใส่นอนก็ได้นะคะใส่เป็นซับในก็ดีนะคะลูกค้าค่ะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
คือแบบว่าสุดคุ้มจริงๆต้นทุนเพียงแค่
จ้ะ
สิบสอง บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสิบสองบาทเท่านั้นต่อตัวเสื้อคลุมลูกมงลูกไม้แบบนี้ลูกค้าจ๋าบางทีเราไม่ต้องใส่คลุมชุดนอนก็ได้นะใส่คลุมแบบเป็นแฟชั่นเก๋ๆก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าสำหรับเสื้อคลุมแบบนี้นะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ ใช่ค่ะ หรือว่าใส่คลุมกับชุดบิกินี่เนาะที่พี่นางบอกว่าไป
ก็ได้ จ้ะ
แบบว่าไปเที่ยวทะลงทะเลใส่บิกินี่นะคะใส่คลุมข้างนอกก็ได้นะคะ
ทะเล อ่ะ ได้ ได้เช่นกันนะคะลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะลูกค้าจ๋าหมวดนี้สี่สิบห้าโลราคา ห้าพันห้าร้อย บาทลูกค้าจ๋าในนี้มีทั้งแบบว่าความสั้นความยาวมีคละเคล้ามานะคะลูกค้าจ๋าแต่เราไม่ได้ระบุไม่ได้การันตีนะคะว่าจะได้อ่ะตัวสั้นกี่ตัวตัวยาวกี่ตัวนะคะลูกค้าจ๋าแต่เขามีในนี้เขาคละมาเลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะค่ะค่ะมาเลยนะคะต้นทุนเพียงสิบสอง
ใช่ค่ะ
บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ
แนะนำแนะนำเลยนะคะ ลูกค้าค่ะหรือว่าขายชุดนอนอยู่แล้วขายแนวนี้อยู่แล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แนะนำให้ลูกค้านะคะ
ค่ะ
รับ สี่กระสอบนะคะ จะได้ส่วนลดด้วยนะคะ
ค่ะ
หรือว่าอยากได้ลดมากกว่านี้นะคะแนะนำเป็นเซตสิบกระสอบนะคะ
ใช่ค่ะ จ้ะ ได้เลย
จะได้ราคาส่งด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะใครที่ขายอยู่แล้วลูกค้าจ๋าแนะนำได้เลยนะคะ ช่วงนี้ซื้อเก็บซื้อตุนไว้ก็ได้ ลูกค้าจ๋าสินค้ามีจำนวนจำกัดนะ
ได้ค่ะ
ถ้าลูกค้าสนใจกระสอบนี้สามารถ เอฟ ได้นะคะ
ใช่ค่ะ ถ้า เอฟ กันกระสอบรีวิวได้ตามรีวิวทุกตัวนะคะ หรือว่าเป็นสายลุ้นนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าคะซื้อไปลุ้นเองก็ได้นะคะ
จ้ะ
เรามีพร้อมจัดส่งให้นะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าอาจจะมีจำนวนไม่เยอะนะคะ
จ้ะ
ลูกค้าค่ะ สามารถทักสอบถามก่อนได้เลยนะคะ
ได้เลยใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าหรือลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สะดวกสามารถเข้ามาดูสินค้าจริงที่หน้างานก่อนก็ได้นะคะบัคของเราเปิดทุกวันค่ะเก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะ ลูกค้าจ๋าพักเที่ยงหนึ่งชั่วโมง ลูกค้าสามารถเข้ามาได้เลยนะคะ วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะคะ สะดวกเวลาไหนสามารถเข้ามาได้เลย เปิดเก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นพักเที่ยงหนึ่งชั่วโมงจ้า
ใช่ ค่ะ หรือว่าอยู่ละแวกแบบว่าห่างไกลหน่อยนะคะ อยู่ต่างจังหวัดนะคะ
ค่ะ
แจ้งเราได้เลยนะคะ เรามีขนส่งนะคะ
ค่ะ
บริการจัดส่งถึงหน้าบ้านนะคะแต่ว่าอาจจะมีบางพื้นที่นะคะ
ได้ค่ะ
อาจจะนัดรับนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าค่ะ
จ้ะ
สามารถเช็คกับเราได้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดเราก็มีระบบจัดส่งให้เช่นกันนะคะ ลูกค้าจ๋าอุ้ยตัวนี้สีแดงคืองามแท้
อุ้ยงาม
ป๊าดอัน
พี่นางชอบสีแดง
แมนค่ะ
เพราะว่าหนูว่ามันสวยทุกตัวเลย
จะถูกจะแพง ก็แดงไว้ก่อนนะคะ ลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะกระสอบนี้ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ สามารถ ซี เอฟ ได้เลยนะคะ ได้ตามรีวิวนี้เลยลูกค้าจ๋าเป็นอีกหมวดที่แบบว่าอยากแนะนำลูกค้าเพราะว่าเขาเป็นชุดนอนที่แบบว่าบางเบาอ่ะลูกค้าใส่ง่ายใส่สบาย หรือคนที่แบบว่ามีอายุหน่อยเขาจะชอบใส่ไอตัวเสื้อซับน่ะแม่ลูกค้าจ๋าใส่เสื้อซับอยู่บ้านแบบลำลองอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เหมาะกับช่วงนี้อากาศร้อนๆเนาะ
ค่ะ
เราไม่อยากใส่แบบว่าผ้าหนาๆที่แบบใส่นอนนะคะ ลูกค้าคะ
จ้ะ
แนะนำเป็นหมวดนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำลูกค้าจ๋าในหนึ่งกระสอบจำนวนตัวเราประมาณการที่ สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย ตัวนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแต่ละกระสอบอาจได้จำนวนตัวไม่เท่ากัน แต่ละกระสอบเราไม่ได้ระบุไม่ได้การันตีว่าจะได้เสื้อคลุมกี่ตัว เป็นสายเดียวกี่ตัวสั้นกี่ตัวยาวกี่ตัวนะคะ ลูกค้าจ๋าคือจะคละเคล้ามาเลยนะคะ
ใช่ค่ะ บางกระสอบอาจจะเป็นเสื้อคลุมเยอะ บางกระสอบอาจจะเป็นชุดซับในเยอะนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นต้องแบบว่าต้องลุ้นอีกทีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแต่ถ้าชอบกระสอบนี้สามารถ เอฟ ได้นะคะ ลูกค้าจ๋าถ้าชอบกระสอบนี้ เอฟ ได้เลย ได้ตามรีวิวนี้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋ารู้สึกว่ากระสอบนี้จะเจอคล้ายๆกับสไตล์เสื้อคลุมค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งนะคะ ลูกค้าจ๋าสำหรับกระสอบนี้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดที่ชอบสไตล์แบบแนวเสื้อคลุมนะคะ
ใช่ค่ะ
รับเป็นกระสอบนี้ได้นะคะ
ใช่ค่ะ แล้วเป็นกระสอบรีวิวนะคะ ได้ตามรีวิวทุกตัวไม่มีหายแน่นอนค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าค่ะ หยิบไปชิ้นสองชิ้นไม่มีแน่นอนนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าได้ตามรีวิวนี้เลยนะคะ ของเราเป็นระบบบริษัทนะคะจัดส่งให้ลูกค้าได้ตามนี้เลยนะคะ
อันนี้ลื้อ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 
อามิ้นโกยขึ้นมาค่ะ
ลื้อให้ลูกค้าดูเลยนะคะ
ใช่ค่ะอ่ะ
ก็ประมาณนี้เลยนะคะ
ป๊าดในหนึ่งกระสอบนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ลูกค้าจ๋า อ่ะอันนี้เราก็แบบว่ารีวิวคร่าวๆนะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นประมาณนี้ เดี๋ยวส่วนที่เหลือยังไงนะคะ ให้ลูกค้าแบบว่าไปลุ้นกันต่อนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สินค้าหมวดนี้เป็นชุดนอนสลิปซับในนะคะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อต เอส พี ค่ะ สี่สิบห้า โล ราคา ห้าพันห้าร้อย บาท จำนวนตัวนะคะเราประมาณการอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย ตัวค่ะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ สิบสอง บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อบัคได้หลากหลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี เบอร์โทรนะคะ หรือจะเข้ามาดูสินค้าที่หน้างานได้ค่ะ บัคของเราเปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะคะ ฝากไว้อีกหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ